พระเจ้าชนชาวไทยทั้งหลายปัดนี้ถึงหมาระจะขึ้นปีใหม่ข้าพเจ้าขอส่งความปรารถนาดีมาวอวยพรและท่านทุกทุกคนให้มีความสำเร็จสมประสงค์ในสิ่งที่ปรารถนา ความปรารถนาของทุกคนคงไม่แตกต่างกันนักคือต้องการให้ตนเองมีความสุขความเจริญและให้บ้านเมืองมีความสงบร่มเย็นในปีใหม่นี้พระเจ้าจึงปรารถนาอย่างยิ่ง ที่จะเห็นคนไทยมีความสุขทวนหน้ากันด้วยการให้คือให้ความรักความเมตตากันให้น้ำใจไใม่ตรีกันให้อภัยกันให้การสรงเคราะห์อนุเคราะห์กัน ด้วยมุ่งดีมุ่งเจริญต่อกันด้วยความบริสุทธิ์และจริงใจทุกคนทุกฝ่ายจะได้สามารถร่วมมือร่วมความคิดอ่านกันสร้างสรรความสุขความเจริญมั่นคง ให้แก่ตนแก่ประเทศชาติอันเป็นสิ่งที่แต่ละคนต้องการให้สำเร็จผลได้ด่าน,นที่ตัง้งใจปรารถนาขออนุภาพแห่งคุณประสีรัตนไตรและสิ่งศักดิ์สิทธ ทั้งหลายจงคุ้มครองรักษาท่านทุกคนให้มีความสุขไม่มีทุกข์ไม่มีภัยตลอดสุหน้านี้โดยทั่วกัน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานสคสปีพุทธศักราช2554แก่ประชาชนชาวไทยสคสพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีพุทธศักราช2554นี้เป็นพระบรมชายยาลักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฉลองพระองค์สากลสีครีมผ้าปักรักกระเป๋าเป็นผ้าลายริ้วสีเหลืองสลับเทาฉลองพระองค์ชั้นในเป็นเชิดขาวทรงผูกนคไทลายริ้วสีเหลืองสลับเทาประทับบนพระเก้าอี้ ด้านข้างพระเก้าอี้ที่ประทับทั้งสองข้างมีโต๊ะสูงโต๊ะด้านซ้ายวางจจกันแก้วการสูงปากดอกไม้หลากสีโต๊ะด้านขวาวางจจกันแก้วขนาดเล็กปากดอกไม้หลากสีเช่นกันทรงใช้กับสุนัขทรงเลี้ยงสองสุนัขคือคุณทองแดงที่ทรงเลี้ยงมาตั้งแต่ปี2541หมอบอยู่หน้าพระเก้าอี้ด้านขวาและคุณทองแท้ที่ทรงเลี้ยงมาตั้งแต่ปี2542หมอบอยู่หน้าพระเก้าอี้ด้านซ้ายด้านหลังพระเก้าอี้ที่ประทับ เป็นพม่าสีเทาอ่อนมีแจกันดอกไม้ขนาดใหญ่ปากดอกกุหลาบและดอกไฮรนเยียหลากสีตั้งอยู่สองแจกันแจกันด้านซ้ายมีตราพระมหาพิชัยมุงกุฎประดับอยู่ส่วนจจกันด้านขวามีพระอบทองประดับอยู่ถัดไปทางด้านหลังทั้งสองด้านมีกระถางไม้ประดับตั้งอยู่มุมบนด้านซ้ายมีตัวอักษรสีเหลืองข้อความว่าสกสสวัสดีปีใหม่2554 มุมบนด้านขวามีข้อความภา,ศา,ศาษาอังกฤษ Happy New Year 2011ด้านล่างของสคสมีข้อความเป็นตัวหนังสือพิมพ์ด้วยสีน้ำเงินว่าขอจงมีความสุขความเจริญมุมล่างขวามีข้อความกส .9 ปรุง12 19 23ทค .53 พิมพ์ที่โรงพิมพ์สุวรรณชาติทอพรหมบุตรผู้พิมพ์โฆษณาวินเต e d แอด เสุวรรณชาติพรลิชชิงดี The พรมบุตรพรพิชเชอร์รอบของซคส,สพระราชทานฉบับนี้เป็นภาพใบหน้าคนเล็กๆเรียงกันด้านละสามแถวทุกหน้ามีแต่รอยยิ้ม